จะเงียบหรือจะปกป้องตัวเอง คุณเลือกได้
ค่ะสำหรับวิธีการรับมือที่หนึ่งนะคะ คือการมีสติค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเจอกับสถานการณ์ที่เข้าข่ายคุกคามทางเพศนะคะ สิ่งแรกที่เราควรทำคือมีสติอย่าเพิ่งเสียใจและช็อกไปก่อนค่ะ
เพ่งเล็งไปถึงจุดประสงค์คำพูดและการกระทำที่คุกคาม และชี้ให้คนทำเห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี
วิธีที่สองค่ะ กล้าที่จะ say no คือจงกล้าที่จะปฏิเสธ กล้าที่จะแสดงออกให้เห็นว่า เราไม่โอเคกับการโดนคุกคามทุกรูปแบบ เป็นการเตือนขั้นตอนแรก ๆ เลย เราควรทำทันที ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่รู้สึกไม่ดี เพื่อเตือนให้อีกฝ่ายรู้ตัวว่าการกระทำของเขาไม่โอเค เราควรปกป้องตัวเองค่ะ
วิธีที่สามนะคะร้องเรียนต่อผู้มีอำนาจค่ะ หากวันใดวันหนึ่งเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกคุกคามทางเพศนะคะ ให้เราไปร้องเรียนกับผู้มีอำนาจค่ะ อาจจะเป็นครูอาจารย์หรือว่าผู้ปกครองค่ะ หรือไม่ก็เป็นองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อปกป้องแล้วก็ป้องกันเราไม่ให้ตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกคุกคามอีกค่ะ
สี่ อย่าเพิกเฉยค่ะ หากเราเจอคนที่กำลังโดนคุกคามทางเพศ ขอให้ทุกคนอย่าเพิกเฉยนะคะ ให้ทุกคนออกตัวช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นการโทรแจ้งตำรวจหรือตะโกนขอความช่วยเหลือ เราควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ควรมีใครโดนคุกคามทางเพศ
วิธีที่ ห้า การเก็บหลักฐาน เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพื่อเอาผิดคนที่คุกคาม เช่น เมื่อเราได้รับข้อความคุกคาม เราสามารถแคปรูปภาพเก็บเป็นหลักฐาน เพื่อเอาผิดร้องเรียนต่อตำรวจ ให้ดำเนินคดีต่อคนที่คุกคามเราได้ค่ะ
Stop Sexual Harassment หยุดการคุกคามทางเพศ